สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกาแชนแนลเนาะจ้า มื้อนี้เฮาจะมาลาบไข่มดแดงเนาะ นี่ซื้อไข่มดแดงมานี่ก็ประมาณ ซื้อมา 100 จ้ะ ได้ประมาณนี้ กรุงเทพฯเขาขายโลละ 600 จ้ะ ซื้อมา 100 เนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาลาบเลยจ้ะ ใส่ผงชูรสจ้า ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริก พริกป่น แล้วแต่มักเลย มักเผ็ด มักเผ็ดเนาะ ใส่น้ำปลา ใส่มะนาว ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ มีหอมแดง ผักชี ผักชีต้นหอมเนาะ ชีต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่ง สะระแหน่ หอม เดี๋ยวเฮาสิซิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใด แซ่บไป ก้อยไข่มดแดงหรือว่าลาบไข่มดแดงนะจ๊ะ เอา เราใส่น้ำปลา แซ่บแล้วจ้า เดี๋ยวเราเอาใส่ถ้วยเลยจ้า นี่จ้าลาบไข่มดแดงหรือว่าก้อยไข่มดแดงเฮาเสร็จแล้ว ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า